สวัสดีครับ เจอกันกับเกม Unpacking กันอีกแล้วนะครับ เกมจากของธรรมดาธรรมดา ที่เหมือนจะไม่ธรรมดา <laughs> เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วเชิญรับชมรับฟังได้เลยนะครับ 2004 ดูอายุเยอะขึ้นนะ นี่คอมพิวเตอร์ ตั้งนี้ก่อนเลย โปสเตอร์ โปสเตอร์ตั้งนี้เลย หนังสือ ตั้งตรงนี้ก่อนเลยนะ ของนี้เปิดได้ใช่ไหม โอเค เปิดได้ สีเหรอ สีผมมองว่าตั้งนี้กว่า มันมีของอะเนาะ หนังสือ เราจะไปแบบเร็วๆกันเลย ในนี้มี โอ้ มี3ห้องเลยนะ เราก็น่าจะไปแบบรวดเร็วทันใจ มันจะมีของในห้องนี้แบบว่าอยู่ในห้องอื่นอีกไหม นี่ผมไม่แน่ใจนะ น่าจะมีนะ อุ้ย แผ่นรองเมาส์ใช่ไหม ใช่แล้ว ไม้บรรทัด หนังสืออีกแล้ว หนังสือ นี่น่าจะเป็น CPU ใช่ ยับปี โอเค อุ๊ รูป โอเค น้องหมู น้องหมูตั้งตรงนี้ดีกว่า แปรงสีฟัน ผมว่าอยู่ในห้องน้ำ ยาสีฟัน ในห้องน้ำชัวร์ เดี๋ยวเราค่อยมาจัดกันในห้องอื่นนะ เราของมาไว้ก่อน โอเค ตั้งตรงนี้ก่อน วิทยุ วิทยุ สมัยนี้เขาไม่ใช้กันแล้ว กางเกง ชู สลับแผ่นนะ น่าจะได้นะ ชู รองเท้าบูท โอเค เปิดแบบเร็วๆ อุ๊ย ห้องผู้หญิงเหรอเนี่ย เสื้อใน อีกตัวหนึ่ง แล้วก็อีกตัวหนึ่ง มีโปสเตอร์ โอเค เกม เกมตั้งตรงนี้ก็ได้ น้องแมว น้องแมวจาก part ที่แล้วเนาะ นี่หนังสือยางลบ นี่คืออะไร น่าจะเป็นเอกสารเนาะ อุ๊ย ถุงเท้าหรือเปล่า น่าจะเป็นถุงเท้า มันตั้งได้แบบนี้อะ ตั้งแบบนี้ไปเลยดีกว่า โอเค อุ๊ย อันนี้น่าจะอยู่ห้องครัวนะผมว่า ตั้งนี้ก่อน ถุงเท้าอีกแล้ว ถุงเท้าหรือเปล่า รูบิด รูบิด ตั้งนี้ก่อน ถุงเท้าอันที่สอง โอ้ มีหลายสีจัง เสื้อ แขวนเลย รูปเหรอ ตั้งนี้ดีกว่า ถุงเท้าอีกแล้ว มีเยอะจังเลย ไม่น่าใช่ถุงเท้าแล้วมั้ง กระเป๋า โอเค เขาเรียกอะไรแล้วอ่ะ แอร์ อะไรอะ เขาเรียก iPhone อะ คล้ายๆเหมือน iPhone อะ สมัยก่อน iTunes ไหม น่าจะใช่นะผมว่า กระปุกหมู โอเค ตั้งนี้กอง เสื้อผ้า อุ๊ย ตั้ง อันนี้ตั้งให้เรียบร้อย ลูกบอล โอ้ อยู่อีกแล้ว อยู่ทุกที่เลยลูกบอลนี่ หนังสือ เสื้อ โอเค เสื้อ อันนี้นาฬิกาปลุก อุ๊ย เปิดตรงนั้นเปิดได้ด้วย ได้เลย เก็บของเร็วๆกันเลย เราจะเอาของพวก ไม่ได้สินะ นี่ โอเค หอไอเฟล อ๋อตั้งนี้ก่อนก็ได้ต้องเล่นเกม ชุด อีกแล้ว ชุดอีกแล้ว ชุดอีกหนึ่ง มี ถุงเท้า ถุงเท้าสีชมพู ถุงเท้าสีม่วง ทิชชู ทิชชูผมว่าน่าจะนี่ อุ้ย เรานี่โปรจริงๆเลยหนังสืออีกหนึ่ง หนังสือตั้งไม่ได้แล้ว เอาน้องออกก่อน ที่ เสื้อผ้า กางเกงเครื่องบนได้ไหมได้ โอเค เรามาจัดกันก่อน นี่ นี่ โอเค มาถ่ายตรงนี้บ้างดีกว่า ไม่ได้เนาะ ต้องรถเครื่องเฮ้ยรถ10 ล้อ โอเค นี่ ปิด ปิด ขาดรองเท้าอยู่อันหนึ่งนะ เราจะไปห้องน้ำมันก่อน ห้องน้ำมีกล่องน้อยนิด ผ้าเหรอ สบู่ สบู่ล้างมือ แก้วน้ำ นี่เลย ใส่ได้ใช่ไหม โอเคเยี่ยม นี่คืออะไรอ่ะ ที่ เขาเรียกว่า อะไรแล้วไหมขัดฟัน น่าจะใช่ อุ๊ย ตรงนี้เปิดได้ สบู่ เมดคิท เสื้อใน เสื้อใน ไม่ใช่ ตรงนี้ ใช่แล้ว นี่คืออะไรอะ ไม่รู้เหมือนกันนะ ใครรู้บอกได้นะ <laughs> ผ้าเช็ดตัว อันนี้ผ้าอนามัย ถังขยะ ทางนี้เลย ฮะ กระทะ What ทางนี้ What เฮ้ย เรียบร้อยกว่าที่คิดนะ ไอ้ผ้านี้ผมว่าไม่น่าใช่ ผมว่าน่าจะอยู่ไหนสักที่หนึ่ง เราใส่ไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่า แก้วน้ำ โอเค แก้วน้ำอีกใบหนึ่ง แก้วน้ำอีก เกลือเหรอ อ๋อ คืออะไรอะผงนัว จาน ตั้งนี้ก่อนได้ไหม ชาม ชามอีกใบหนึ่ง จานอีกใบหนึ่ง อุ๊ What คีย์บอร์ด ระวังแตกนะ ดีบ่พัง ถ้วยแก้ว อุ๊ย nice nice ช้อนเหรอ ผมว่าน่าจะมีช้อนอื่นอีกนะ นี่ ที่ล้างจาน กาต้มน้ำร้อน อยู่แถวนี้ไหม รองเท้า เอารองเท้ามากับของกินนี่นะ โอ้ ที่เปิดฝาเหรอ นี่ แก้วอีกใบหนึ่ง จาน จานน้อย จานเล็ก จานใหญ่ กาแฟ ทิชชู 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 นี่ผมว่าแล้วมันต้องช้อน มันต้องมีช้อนแบบนี้สิ นี่ไงผ้า อุ้ย มันใส่รวมกันไม่ได้หรอ เดี๋ยวตั้งออกนอกก่อนก็ได้ ช้อนอีกใบ มีด นี่คืออะไรอ่ะ โอ้ช้อนเล็ก นี่มีผ้า น้ำยาล้างมือ เฮ้ย น้ำยาล้างจาน อันนี้น่าจะ กำจัดแมลง นี่ที่ปิ้งขนมปัง ขอตั้งของไว้ก่อนเนาะ หม้อ นี่หม้อใหญ่ต้องตั้งนี้ น้ำมันใช่ไหม ถุงดำ ตะหลิว ปิวปิว นี่เรามาจัดกันเลย อันนี้น่าจะใช่เนาะ ไว้สุดๆหน่อย <coughs> น้ำมัน นี่ จาน ชาม จานใบเล็ก สวยครับ อันนี้ น่าจะเป็นของใช้ยามฉุกเฉิน ผ้า หม้ออันเก่า ถุงดำ ผ้าใบนี้ อย่าบอกว่าผ้านี้อยู่นี่นะ ผ้าเช็ดตัว เดี๋ยว ตุ๊กตุ่นมาไว้นี่ก่อน หอไอเฟล ผมว่าน่าอยู่ชั้นนี้ใส่นี้ได้หมดเลย จบเลย นี่ นี่ นี่ผ่านแล้วเป็นไงล่ะ นี่ เราอย่างเก่งเลย โอเคนะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า